คุณ Wittawat Kulsiri เมื่อเราเห็น สักแต่ว่าเห็น ได้ยิน ก็ตามได้กลิ่นก็ตามได้รสชาติก็ตามได้การสัมผัสก็ตามหรือว่าใจจะรู้สึกใดๆก็ตามนี่ ละไว้ในทางที่เข้าใจเหมือนกันนะ ก็ให้สักแต่ว่านะได้ยินก็สักแต่ว่าได้กลิ่นก็สักแต่ว่าได้ รสได้สัมผัสได้รู้สึกอะไรก็สักแต่ว่า เท่านี้ก็จบ ฉับพลันปัญญาเห็น ด้วยว่าสิ่งทั้งปวงนั้น นะ ในคือหมายคำพูดไม่มีจริง เป็นสิ่งสมมุติที่มนุษย์อุปโลกขึ้นมาทั้งนั้น สาธุ ก็เป็น คำพูดหรือคำตรัสที่จริง ในเครื่องหมายคำพูดนะว่า สิว่าได้กลิ่นได้เห็นได้ยินได้กลิ่นได้รสได้อะไรสักแต่ว่าเห็นนี่มันก็มีความพูดที่จริง แต่ว่ามันมีพลความมันมีเหตุปัจจัยมันมีบริบทมันมีองค์ประกอบของมัน นะซึ่งจะต้องศึกษา นะไม่ใช่ว่าสักแต่ว่า คำว่าสักแต่ว่ามีสองนัย นัยยะหนึ่งคือนัยยะแบบมักง่าย คือจิตอันธพาล นะอันธพาระนี่แปลว่าโง่หรือแปลว่ามืดทึบอันธะแปลว่ามืดทึบ มืดมนอนธการนะออ่างอนากาศนอนูทอทงอัน อนธการนะอันธะแปลว่ามืดมน เป็นคนโง่อยู่ในความมืดนะนั่นแบบสักแต่ว่ามักง่าย แล้วก็มีคนปฏิบัติอย่างนี้นะ ส่วนสักแต่ว่าแบบจิตโลกุตระนั้นนะ คือจิต พรหมไม่ใช่จิตอันธพาลเป็นจิตพรหมหรือจิตรู้อยู่กับภาวะทุกข์ หรือผู้มีทุกข์ ซึ่งเราเองเราก็สัมผัสกันอยู่ร่วมกับสิ่งที่เป็นทุกข์ผู้มีทุกข์เหตุแห่งทุกข์ก็มีอยู่ เราก็สัมผัสสัมพันธ์กันสิ่งนั้นอยู่ แต่เราไม่ทุกข์ไม่มีอาการของจิต เห็นคนอื่นแม้ไม่คนคนนั้นเขาทุกข์เขาก็สัมผัสสัมพันธ์คนคนนั้นเขาอยู่ และเราก็ไม่ใจดำด้วย เราก็ช่วยผู้มีทุกข์นั้น จนบรรลุพ้นทุกข์ได้จนมีมุทิตาจิต แล้วจึงวางจิตเป็นอุเบกขา พอวางแล้วตอนนี้ก็คือหมดหน้าที่ก็เป็นสักแต่ว่าไปเลยเพราะงั้นการจะพบเขาอีกเขาก็พ้นทุกข์แล้ว หรือผู้ที่เขาอยู่ในทุกข์นั้น แล้วเราช่วยไม่ได้เลยเพราะว่าเราดูแล้ว สัมผัสแล้วเกี่ยวข้องแล้วโอ้โหอาการหนัก ถ้าไปช่วยก็มีแต่จะมีวิบากร่วมที่หนักหนาสาหัสกว่านั้นกว่าเก่าอีก เราก็ต้องจำเป็นต้องปล่อยวางให้เป็นไปตามยถากรรมหรือเป็นไปตามวิบากของเขา นะอย่างนี้เป็นต้น เพราะงั้นถ้าสิ่งใดที่เราสัมผัสแล้วเราก็หลุดพ้นจริงเนี่ย จิตสักแต่ว่านี่มันเป็นปรมัตถธรรม ที่คนจะรู้เองเป็น ปรัปปัจจยายานะ เมสวะ เอถะโหติ เป็นจิตที่มัน เห็นรู้อยู่รู้อยู่ในสิ่งที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยของสิ่งที่มีอยู่เนี่ย และของคนอื่นก็เป็นของคนอื่นของเราก็เป็นของเราจะมีญาณรู้ชัดเจนเลย และเราก็รู้จบรู้จริงรู้ชัดแล้วว่า มันมีความเหมาะควรอะไรแค่ไหน และเราศึกษามาเราก็จะเห็นความจริงนั้นว่าโอ้สิ่งที่จริงเป็นจุดจบ เป็นจุดบริบูรณ์ เราจะช่วยเขาได้ได้ช่วยเขาไม่ได้มันจบตรงนี้เลยจริงๆเลย และมันจริงหรือไม่จริงอย่างไรแค่ไหน ผู้นั้นจะรู้ได้โดยตนเลยไม่ต้องเชื่อใครพระพุทธเจ้าจะบอก ไม่ต้องเชื่อใครเลย เราจะเชื่อความจริงนั้นอย่างสูงสุด นะ พระอริยสาวกนั้นมีญาณอย่างรู้ในเรื่องนี้โดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่นเลยอปรปัจจยายานะเมสวะเอทะโหติ อาตมาเกือบจะจำได้แล้วนะอปรปัจจยา ญาณะ เมสวา เมสวัสสะเมสวัสสะเอทะโหติ นะ เพียงเท่านี้แลสัจจายนะจึงชื่อว่าสมาธิฐิ นะ เพราะงั้นผู้ที่จะว่าสักแต่ว่าต้องมีเหตุมีปัจจัย นะต้องมีความรู้รอบด้านนะตื้นๆมันไม่ได้อย่างสูตรนี้ของที่พระพุทธเจ้าตรัสกับ พระปัจจกัจจายนะเนี่ย โลกนี้โดยมากกัจจายนะโคตร
กัจจานะ
กัจจานะโลยโคตรโลกนี้โดยมากยังพัวพันด้วยอุบาย และก็อุปทานมีอุบายกับอุปทานและอภินิเวสะ หนึ่งอุบายสองอุปทานสามอภินิเวสะแต่พระอริยสาวกไม่เข้าถึง ไม่ถือมั่น ไม่ตั้งไว้ซึ่งอุบายและอุปาทานนั้น อันเป็นอภินิเวส หรืออภินิเวศหรือและอนุสัย อันเป็นที่ตั้งแห่งจิตว่าอัตตาของเรา ดังนี้ พระอริยสาวกย่อมไม่เคลือบแคลงสงสัยว่า ทุกข์นั่นแหละเมื่อบังเกิดขึ้นย่อมบังเกิดขึ้น ทุกข์เมื่อดับย่อมดับ พระอริยสาวกนั้นมีญาณอย่างรู้ในเรื่องนี้โดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่นเลย และผู้ที่ได้แล้วมันนิดเดียว ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แลกัจจานะที่ชื่อว่าสมาธิฐิ <laughs> ว่าแค่สมาธิฐิไว้ นะ เพราะงั้นในเรื่องความสูงกับความต่ำเนี่ยมันจะสลับกันความตื้นกับความลึกมันก็จะสลับกัน พูดเรื่องลึกลึกเหมือนตื้นตื้นพูดเรื่องตื้นตื้นเหมือนลึกลึก มันจะเป็นอย่างนั้นเลย นะ เรื่องเอาละคุณ Wittawat Kulsiri ติดตามดีๆนะ ติดตามเถอะอาตมานะ ยินดีนะพยายามที่จะศึกษากันคุณจะเห็นแย้งเห็นอะไรอยู่ด้วยความจริงใจไม่มีปัญหา นะไม่มีปัญหามันเห็นแย้งเห็นมันบังคับกันไม่ได้หรอกคนเราอะนะมันเป็นธรรมดา นะอาตมาก็ไม่ได้เคยปฏิเสธว่าคุณเห็นแย้งนะจะไปดูถูกก็คุณก็เห็นของคุณ มันไม่ใช่เรื่อง ลึกลับมันเป็นเรื่องจริง แต่อาตมาก็ดูว่าอย่างที่คุณเห็นนั่นนะอาตมาไม่มีปัญหา เพราะอาตมามีความเห็นอย่างที่คุณเคยเห็นมาแล้ว เคยมีความรู้สึกเคยมีความรู้อย่างที่เคยรู้มาแล้ว ผ่านมาแล้ว เพราะงั้นคุณยังไม่ได้ผ่านมาถึงขั้นที่อาตมาเป็นเนี่ย คุณยังอยู่ขั้นนี้คุณยึดอันนี้มันก็จริงของคุณไม่มีปัญหาอะไร นะ